จุ่มแค่หนึ่งครั้งเองทุกคน เหมาะกับสายฝอแบบสุด วันนี้นะคะหวานจะมาทาลิปสีตามคุณชมพู่ คุณเจมีไนน์เบกกี้ และก็นิชากันค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าสีไหนเนี่ยจะเหมาะกับลุคของวันนี้ของหวานมากที่สุด เริ่มแรกนะคะ เป็นสีของน้องเบกกี้นะคะ สองสองห้า เป็นสีออกพีชพีชน่ารักน่ารักเหมาะกับวัยค่ะสาวๆน่ารักน่ารักเออ
จะให้
เนื้อลิปคือลื่นมากแบบเก๋มากคือดีหมดเลย
อืม
ดูแบบธรรมชาติดีเนอะ
ใช่
ต่อมานะคะเป็นสีของน้องนิชานะคะ เป็นแบบเรียบโก้มันออกจะเป็นน้ำตาลนุดๆหน่อย จะบอกว่าเนื้อลิปนะคะ ใครที่มีปัญหาร่องปากลึกหรืออะไรนะเนี่ยเขาฟูมาก เหมาะกับสายฝอแบบสุดเธอ ต่อไปนะคะ เป็นสีของน้องเจมีไนน์เป็นสีที่คุณผู้หญิงก็ใช้ได้ คุณผู้ชายก็ทาได้ สีนี้หวานชอบนะ
ชมพูนุดๆหน่อยๆอุ๊ย
อ่าเห็นนะ
เออ
เธอคือมันสีทาบางๆเงี้ยก็คือเป็นสีปาก natural มากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้มันแบบเต็มชัดเป็นสายฝอก็คือทาเกินเบลอออกมาเลยก็คือสวยเลย จุ่มแค่หนึ่งครั้งเองทุกคนก็คือ
อืม
และลุคสุดท้ายนะคะเป็นของแม่ชม ซึ่งวันนั้นจะบอกว่าหวานชอบการแต่งหน้าของพี่ป้อมมาก เพราะแบบขนตาเอยอายไลเนอร์สีลิปคือปังมากมันตะโกนจริงๆแล้วอยู่บนแบบแคทวอล์กนะคะแบบดีมาก
วันนั้นคือลุคไม่ชมคือเต็มแบบสีชัดเจน
ใช่ เนี่ยเธอดูเนื้อสิ มันแวววาวด้วยมันทาง่ายมากเนี่ยเธอดูดิเกลี่ยง่ายมากแล้วดูปากล่างฉันก็อิ่มไปแล้วอะพอทาแบบให้มันเป็นแบบปากแบบโบขึ้นมานิดนึงอะเธอสวยมากเลยอะมันไม่ได้แห้ง matte ตึ๊บนะมันจะมีความ shine อยู่นิดนึงเงาเงาเล่นแสงแบบ สวยอะหกสามห้าเป็นสีที่สวยมากหวานชอบตั้งแต่วันนั้นเลย
เคาะไหมคะสีนี้เคาะไหม
ให้คนดูเป็นคนเคาะดีกว่า
อ่า
เพื่อนๆเคาะมาหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสี่ลุคเนี่ยหวานควรจะสวยแบบแม่ชม น่ารักเหมือนน้องเบกกี้ หรือความแพงแบบน้องนิชาหรือว่าเฮ้ยแบบใช้สีผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีของน้องเจมีไนน์ดีนะคะ บอกหวานหน่อยค่ะว่าสีไหนเหมาะกับหวานที่สุดแต่จริงๆไอ้รุ่น Lash Resistant เนี่ยมันมีอีกหลายสีนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูด้านล่าง ใครชอบสีไหนใครชอบแบบไหนก็ลองหาดูกันนะคะ แต่หวานนะเคาะราคาว่าหวานชอบหกสามห้าแต่ว่าเพื่อนๆคอมเมนต์มาแล้วกันค่ะว่าชอบสีไหนกันบ้าง